เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ คราวนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond ซึ่ง Freddy in Space ภาคสองไม่ได้ทำมานานเลยนะ โอ้โห ไม่ได้ทำเป็นสักวันเลย เป็นสัปดาห์เลยนะ ซึ่ง part ที่แล้วผมก็เล่นด่านสองจนชนะมาคราวนี้เราจะไปเล่นด่านสอง เล่นด่านสามมือด่านสาม ด่านสามผมยังไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นมานานเลยนะ โอ้โห game นี้ จอนี่ก็ไม่ได้เล่นมานานนะ โอเคมาคราวนี้เราจะมาเล่น Comic Freeway Freeway อ่านถูกหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่มา อันนี้จะเป็นของคุณบอนนี่ มาเริ่มได้มันจะยากขนาดไหน <laughs> ไม่ได้เล่นมานานเลย เป็นสัปดาห์มั้ง
Come in, Faz Squad. This is Fredbear at Faz Command.
เออเว้ย เออเดี๋ยวก่อนอื่นแป๊บ
Ravenats has hijacked the Cosmic Freeway
กด shift ค้างก่อน ยังไงวะ
out. He's brainwashed our chief weapons officer, Bonnie, and stationed him deep in the maze
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมาส์อยู่ไหน วะเมาส์ เออนี่ก็มาถึงเวลา
corridors. You must navigate these treacherous pathways, but be careful not to fall into the void of space.
มันต้องไปทาง
You must jump into the glowing nodes of the warp pathways to get around.
ทาง ซ้าย มาไปทางซ้ายก่อน
Good luck. Fredbear out.
เอาเนี่ยเราไปแล้วนี่หว่าเออไปแล้วนี่ จะไปไอชิก้าฟัฟรีผมไม่ได้ใช้นะอุ้ย อุ้ยเราก่อนเราก่อนแมงเกิล ก่อนอื่นต้องไปทางโอ้ยอันนี้ก็โดนไม่เข้าใจ โดนยิงเฉย เออว่าแต่มีนี่ด้วยนี่ บับโอเคเรียบร้อย ลองกระโดดข้ามตรงนี้ มีเพชรด้วยเดี๋ยวแล้วไปยังไงวะ เออไปยังไง ใครใช้พกทีดิ ไม่ได้อ่ะเอ้ามีทางด้วยเมื่อกี้ มีทางอีกด้วย โอ้โห มาเริ่มต่อ <laughs> เริ่มต่อเริ่มต่อ ยังไม่ได้สังเกตเลย มา ใช้ฟรีไปก่อนไอ้สองตัวนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยมาเคลียร์ก่อน ค่อยมาพูดถึงโอ้ย มายิงเฉยเลย อืมมา ปั๊บโอเค ไปทางนี้ก่อน ยี่สองตัวนี้ปอนเออสองตัวเรียบร้อยใช่ไหม โอ้ยมันก็มาใกล้กูแล้ว <laughs> เมื่อกี้เกือบไปแล้วไหมล่ะ จำได้ว่ามีทาง อ่านี่ไงถูกแล้วโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ มีว่าแต่ทางอะไรอ่ะ เอาไว้นี่บุไปแล้วเออบุไปแล้วนี่ว่ะ โอเคเออบอส ฮ่าเจออีกแล้วสินะ นั่นเราจะใช้ fighting โดย อันครึ่ง หนึ่งสองสามขอโทษนะเดี๋ยวไปก่อนนะ โอ้โหเจอตัวนี้ยิงยังไงวะ ยิงเฉพาะท่อนล่างเหรอวะเออยิงเฉพาะท่อนล่างนี่หว่า ยิงเฉพาะท่อนล่างเนี่ยนะไอ้ด้านบนไม่ต้องยิงโอ้ยมันเข้ามาใกล้กูแล้ว โอเคเรียบร้อย เก็บกุญแจแม่ง หวังว่าจะไปปราบบอสตัวสุดท้ายแล้ว ว่าแต่มีขายของไหมเดี๋ยวจะไปซื้ออันนั้นก่อน อันนี้เคยไปแล้ว โอ้ย แม่งก็วิ่งเร็ว อ่านี่แหละ ว่าแต่เหรียญกี่บาทวะห้าบาทไหม ถึงเวลาแล้ว ไม่ดิผมไปปราบไปปราบไอ้นั่นโกงเฮ้ยเมื่อกี้เห็นไม้ แวบๆกูเห็นไม้ ไปยังไงอ่ะ โอ้มีทางหนึ่ง มีซ้ายขวาด้วยเมื่อกี้ เราต้องไปทางนี้ นี่ไปแล้วดิเออ เอ้ยนี่บอกไปแล้วเออกระโดดข้ามก่อน ยังไงวะ ลองไปตรงนี้ดิโอ้ไปฝั่งนี้แหละ อ่าโอ้ยนี่บุไปแล้วดิเออว่าแต่บอสตัวท้ายอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหากูไม่เจอเลยบอสตัวท้าย เดี๋ยวเราที่มันอยู่ฝั่งไหน ลองลงทางนี้ที่เป็นไง เฮ้ยไม่ โอ้ยได้หนึ่งหมื่นแล้วนี่หว่า โอเคกระโดดก่อน ลองข้ามใช้ฟ็อกซี่รู้สึกว่าฟ็อกซี่กระโดดสูงอ่านี่ไง เรียบร้อยเก็บเพชรแม่ง มีที่เติมเลือดลองข้ามนี่ดิวับเออข้ามนี่แหละ นั่นลองไปฝั่งนู้น ว่าว่ามาจุดเดิม นั่นไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะมันอยู่ไหนอ่ะเอาวันนี้ผมไปแล้วดิเออไปแล้วดิ ไปแล้วนี่หว่าเออมันหายไปไหนวะเนี่ย ไปทางไหนวะโอ้ไอ้นี่ก็กลับมาเวียนเฮ้ยเดี๋ยวหาบอส ไอ้นี้ไปแล้วดิเออนี่ยังไปทางนี้ อันนี้ไปแล้ว ไปยังวะ ผมว่าน่าจะไปแล้วมั้งโอ้ยไม่โอ้โหไม่ก็ร่วง ไม่นะโอ้โหร่วงเลย เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ รู้สึกว่าได้ได้ไม้แล้วนะเจออีกแล้วไม้ มาถึงเวลา ในเวลาปะทะกับคอมิกฟรีไปแล้ว ท่านผู้ชมต้องอธิบายนะไอเพนเนี่ยมันจะไว้ซื้อใช่ไหมแต่คราวนี้ผมไป ไปเติม เบี้ย ไปที่ แอปพลิเคชันเนี่ยแล้วก็ แอป Data แล้วก็แล้วก็ปรับเติมเงินเลยแม่ง <laughs> เยอะไหมอ่ะเป็นล้านเลย เออเว้ย เดี๋ยวผู้ชมอย่าตกใจนะผมไปไปแต่งเองไปโกงโกงเบี้ยเขา อ่าโอเคมาถึงเวลาเหมือนเดิม ปั๊บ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 โดนยิง เออว่าแต่มีที่สไลด์มันก็ไม่ได้นะโอ้ที่สไลด์ยังไม่ได้ โอ้ยระวัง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 ก่อนระวังหนึ่งสองสามสี่ โดนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเดินเข้าไปเลยไปชน อ๋อเรียบร้อย จากนั้นก็ไปตรงอื่น อ่าแล้วก็ที่ทางเดิมมา โอเค อันนี้ไปแล้วโอ้ย โอ้เจอกันอีกครั้ง เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละว่าแต่มีศัตรูไหม ปับ ปับอืมโดน โอ้ยทางนี้ยังไม่ได้ไปดี อันนี้อะไรกดกดยิงค้าง กดยิงค้างใช่ไหม ว้าวเฮ้ยยิ้มสไลด์หน่อย อ้าวให้วับนี่ วับเอ้าวับ ไอเนี้ย ไม่ได้ เออเนี่ยเอ้าวับ ทำไมวะให้กูวับเหมือนที่เดิม เวกลับแล้ว โอเคว่าแต่ไปที่ไหนวะอ่านี่แหละ อันนี้ไปแล้ว เว้ยเราก่อนเราก่อนเราก่อน เริ่มจากทางเออทางนี้แล้วกัน โอเคร้านร้านขายของอ่านี่ไงอัปเกรดเรียบร้อย ถึงเวลา ปรับ โอเคข้ามไปถึงนู่นเลยอ่าได้นี้แล้วโอ้ยิงอีก ลงไปก่อนไปที่ทางเดิม เป็นสไลด์ทางไหนวะเจอศัตรู นี่ไงว่าแต่ปืนใหม่ก็มี ผมว่าเราไปฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้เปิดไปแล้วดิ ไอเนี้ย อ๋อยังไอนี่ยังไม่ไปยังไม่ไป อ่าอ่านี่ไงยังไม่ไปดี โอเค ถึงเวลา วัด ทอบอนนี่ทำไมกล้ามมันใหญ่จังวะ มันช่างน่าสงสัยเลย ปั๊บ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 ยิงเลยยิงยิงเฮ้ยลบกันลบกันเฮ้ย เฮ้ยลบกันลบกันลบกันระวังระวังเออ หลบไข่อีสเตอร์อ้าวหมด อยาอยาอยา มาสิเอ้ยโอ้นี่ไงมาแล้ว <laughs> มาพอดี โอเคเรียบร้อยจากการกระต่ายนักกล้ำเสร็จเรียบร้อย อืม โอเคไปที่ไหนหวัดดีไมเคิลมาดิเอ้ย บับยิงหัวแม่งเลย เดี๋ยวขอยิงฟ้าผ่าก่อน โอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไร มีของอีกไหม โอเค กระโดดตรงนี้ก่อน อ่านี่แหละบอสสุดท้ายจะเป็นไงไปยมกันเลยครับ วันนี้คุณกระต่ายจะหมด บับเอ้ยโอ้ยกดค้างใช้สเปรย์ ดูดิมีเสียงด้วยนิด โอเคถึงเวลาเก็บเพชรแล้วเก็บเพชรเก็บเพชร เรียบร้อยโอ้โห วันนี้คุณบอนนี่เรียบร้อยเลยโอ้โห ว้าวจะโชว์เทพไปไหนวะเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห สำเร็จแล้ว เอาละเอาไว้ที่นี่ก็ผมนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะด่านสุดท้ายน่าจะเป็น เอ่อด่านที่เป็นไซเลนอะไรวะอ่านไซเลนพิท พิช ถูกหรือเปล่าวะก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็บอกนะเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่นด่านนี้อีกจะทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่สำหรับวันนี้ ผมต้องขอลาไปก่อน bye bye นะครับทุกคน yes.